เช้านี้ไปให้อาหารปลากันครับผมเพื่อนๆ อาหารเราก็เม็ดเล็กเม็ดกลางกันไป หมูให้ไปแล้วครับหมูเมื่อเช้า ก่อนไปทำงานนะครับ แดดแจ่มแต่เช้าเลยวันนี้ แจ่มมากเลย สงสัยจะหยุดตกหลายวัน ดูสภาพแล้วไปให้เจ้าตัวเล็กก่อน เมื่อเช้าเมื่อวานลดไม้นี้ลงแล้วครับ กลัวกระชังมันลอย โอ้ทำไมมันมีฟองอากาศครับ ในกระชัง เราก็กินทุกวันปลานี่ กินเร็วหมดเร็ว อ้าว อ้าวลูกเอากินกินกิน กลุ่มข้างนอกก็บูเบี้ยบูเบี้ย อู้แดดจัดเลยครับเพื่อนๆดูสิครับ เช้านี้แดดมากเลย กลุ่มลูกปลาไม่รู้ไปไหนแล้วตอนเช้านี้ เมื่อวานนี้อยู่ตรงนั้นครับอยู่ตรงนั้น ใช่จะได้ให้อาหารเม็ดเล็ก ฟองอันนี้อากาศนี้มันน่าจะเกิดจากปลานี่นะครับ ปลามันงับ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  ผมไปให้กลุ่มใหญ่ก่อนนะครับกลุ่มตัวใหญ่ก่อน กินดีอยู่ดีครับปลาผม ยังไงยังอยู่โอ้ยกลุ่มลูกปลา ใช่ไหมเนี่ย ไม่เห็น เดี๋ยวให้กลุ่ม ปลาตัวใหญ่ก่อนนะครับ มุมเดิมเรานี่แหละ เดี๋ยวเขามากินครับกินอาหารครับกินอาหาร ลืมทำอะไรแบบเคาะปุ๊ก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  เคยเลี้ยงปลาดุกมาก่อน เคาะกล่องมาเลย กล่องไม้ครับ ตอนเป็นเด็ก เงียบเลยครับไม่ขึ้นมากินออกมาแล้วมาแล้ว หรือว่ายังอิ่มเมื่อวานนี้อยู่ มาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้วครับโอ้โหมาแล้วครับดูครับดูครับกลุ่มนั้นครับ มาครับกลุ่มใหญ่ออกมาจาก พงหญ้า นี่ครับมาถึงนี่แล้วครับ ดูครับปลาดุกตัวนี้ พ้นหน้าฝนไปสู่หน้าหนาวนี่ก็คง ตัวใหญ่ขึ้นอีกนะครับกลุ่มปลาตะเพียน ดูครับดู นี่ครับปลาเผาะผม ปลาเผาะผมตัวใหญ่นะครับ ดูครับดูคู่นี้ครับ ดูน่าชมครับเพื่อนๆ นี่ กินอาหารต่อหน้าต่อตาเราเลยนะครับตอนนี้ไม่กลัวนะตัวนี้ นานๆผมจะขว้างแหทีหนึ่งมันก็เลย ไม่ตกใจเท่าไหร่ แต่ถ้าผมขว้างแหแล้วติดแหขึ้นมาแล้วปล่อยลงไปใหม่ 3-4 วันมันก็ไม่ขึ้นมาโชว์ตัวนะ มีอยู่ 3-4 ตัวแค่นั้นแหละ พอเลี้ยงไว้อยู่ครับเพื่อนๆปลา อาหารมันก็ไม่ได้แพงอะไรมากนะครับ เราก็พอซื้อได้อยู่ กระสอบหนึ่งก็ได้เป็นเดือนอยู่ครับ 400-500 วันนี้ขึ้นดีครับปลาเผาะ เลี้ยงตั้งแต่ตัวเท่านี้นะครับตัวเท่านี้เท่า หัวแม่มือเนี่ย 2-3 ปีละ ปลาตองกายนี่แบบตัวนี้ ผมได้มาจากที่อื่นผมก็มาปล่อย นะครับมาแล้วครับ กลุ่มตัวใหญ่มาแล้วนู่นครับโอ้โหเช้านี้ขึ้นดีมากเลย นี่ตัวนี้ นี่ครับ อ้อปลาขึ้นดีขนาดอ้อมาดูไหม ปลาสวายตัวใหญ่ๆขึ้นโชว์ตัวนี้ ปลาเผาะปลาเผาะพูดผิด อะ มันผสมระหว่างปลาเทโพกับปลาสวาย หรือเปล่านี่นะครับแต่ปลาเผาะไม่แน่ใจว่าเขาผสมกันยังไง ก็เลยกลายเป็น อีกพันหนึ่ง ตัวสั้นๆนะ ผมจะให้วันละ2 มื้อนะครับถ้าเกิดวันไหนไม่ว่างก็แฟนมาให้หรือไม่ก็เลยไปเลย <laughs> ไม่ได้ให้แต่ผมว่างผมก็จะมาให้เช้าเย็น ก็พยายามให้ทุกวันนะครับ ปลาจะได้โตสม่ำเสมอ อิ่มแล้วครับลงแล้ว มันก็ไม่ได้กินเยอะนะครับขันหนึ่งก็ไม่ได้หมดนะครับเพื่อน ขันหนึ่งก็ไม่ได้หมด จะไปให้ฝั่งนู้นบ้างมันไม่ค่อยเข้ามา เคยกินอยู่แถวนู้น กลุ่มตัวเล็กก็กินอย่างเดียวแล้วกัน ให้ตรงนี้บ้าง ให้ไปเรื่อยเผื่อมีกลุ่มอยู่ในนี้ ให้เขากินกันไป น่ะยังมีปลาอยู่ใช่ไหม พวกปลาหมอปลาอะไรก็จะอยู่แถวๆนี้ หว่านไปรอบๆไว้ เป็นอาหารปลาดุกนะครับแต่ว่าปลาอื่นก็กินได้หมดนะครับ นี่กลุ่มลูกปลามันอยู่ตรงนี้เองนี่เอา หวานให้มันกิน โอ้ ปลาใหญ่ผมขึ้นน้ำกระเพื่อมเลยวันนี้ ขึ้นเยอะทีเดียวนี่ครับตัวนี้ก็ขึ้นนะครับ ตัวที่หว่านอาหาร นั่นเอาอีกแล้ว เขามีหญ้าให้กินมีอะไรเขาก็จะโตเร็วมาก ดูครับดูครับ ดูครับ ถ้าไปตรงเขาจับปลาลงจับปลาลงแขกจับปลาพาปลานี่เบ้ยกันขึ้นใหญ่ปลานี่ มวนปานยัง นู่นครับ อยู่ไหน ตัวนี้ได้ยินแต่เสียง โอ้ อยู่ข้างหลังผม นี่ครับ ดู ดู งับงับเลย เลี้ยงจนโตจนตัวใหญ่ ตัวเดียวกินได้ทั้งงาน ลาบ ทำปลาจุ่มเนี่ย ได้การ น้ำเราสะอาดอยู่นะครับ ปลาก็คงเนื้ออร่อยอยู่ ขึ้นตลุดตลุดตลุด กล้วยเราก็กำลังขึ้นกำลังงามเลยครับ กล้วยหอม กล้วยหอมทองนะครับ นี่ตัวนี้ขึ้นอยู่ตรงนี้ มีไม่หลายตัวหรอกครับเพื่อนๆ สามสี่ห้าตัวประมาณนี้ แต่มันใหญ่อยู่ โอเคนะครับ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ ให้อาหารปลาเช้านี้ครับ จากไปด้วยมุมสวยๆครับ ต้นกล้วย ต้นมะกอกน้ำ นี่ครับ ต้นนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ